สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับ PHOOMMII นักดนตรีแห่ง iruna นะครับผมก็หลังจากห่างหายไป ค่อนปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ก็จะกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่ทำงานมาอย่างหนักหน่วงตลอดหลายปีจนไม่มีเวลาเล่นเกมนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นเกมได้ปกตินะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับ ผมก็จะมา รีวิวเอ้ยไม่ใช่รีวิวสิ จะมา อธิบายแล้วก็ บอกถึง ความสำคัญของ นักดนตรีนะครับ แล้วก็ ในเรื่องต่างๆที่เป็นหัวใจสำคัญของนักดนตรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น status ของใช้ หรือว่าวิธีการเล่นในการเลือกใช้เพลงนะครับ ผมก็จะบอกเป็นแบบ เจาะรายละเอียดเข้าไปนะครับ ก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ ใต้คลิปนะครับ หรืออาจจะเป็น ในเพจ Facebook ก็แล้วแต่ถ้าใครมีช่องทางติดต่อนะครับ อย่างแรกนะครับ หัวใจของนักดนตรีที่สำคัญที่สุดก็คือ status นะครับ อ่ะงงละสิ status มันสำคัญยังไง อ่ะทุกคนอาจจะบอกว่าอ่ะมันก็สำคัญแหละเพราะว่ามันอัพนู่นอัพนี่เนาะก็ใช่ แต่สำหรับนักดนตรีนะครับ นักดนตรีนั้นน่ะสำคัญกว่าสายอื่นๆนะครับ ตรงที่ว่า status จะมีค่ามาก แต้มเดียวก็มีค่านะครับ เพราะแต่ละเพลงนะครับ ไม่ได้เพิ่มค่าต่างๆเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวนะครับ เพิ่มเป็นแบบจำนวนเป็นแต้มด้วยนะครับ อย่างเพลงร้อนๆ damage ATK ตอนแรกเราอาจจะประมาณ 300 นะครับ กดไปตู้ม ATK นะน้องเราอาจจะเพิ่มเป็น 500 600 ก็แล้วแต่ที่เราจะมีได้นะครับ ทำให้ damage เราพุ่งขึ้นอย่างมากนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่า ยิ่งเรามี status strength มากเท่าไหร่นะครับ พอกดเล่าร้อนก็จะได้รับผลคูณมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็บวกแต้มที่เพลงให้ไปเพิ่มด้วยนะครับ เลเวลนักดนตรีเลยสำคัญมากๆนะครับ พอๆกับแต้ม status นะครับ เพราะยิ่งเวลเยอะ ตัดเสริมเยอะ แต้ม status ยิ่งมากนะครับ ผมก็จะมีผลอย่างมากนะครับ เพลงอื่นๆนะครับ ก็จะเพิ่มผลต่างๆนะครับ เกือบทุกเพลงเลย ยกเว้นสุขทุกข์นะครับ สุขทุกข์ มังกรครวน มายานะครับ แล้วก็อีกเพลงอะไรนะ บ้านเกิดนะครับ 4 เพลง 3 เพลงนี้นะครับ จะไม่เพิ่ม status นะครับ จะให้ผลอย่างอื่นแทนนะครับ อย่างสุขทุกข์ ปกติเลือดเราก็ไม่มีอะไรเด้งเนาะ กดไปก็ ชูบ HP เด้ง MP เด้ง เขาเรียกว่าการฟื้นฟูอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกดยานะครับ แล้วก็ยิ่งใช้ ของที่เพิ่มผลการฟื้นฟูอัตโนมัตินะครับ ยิ่งเพิ่มแรงยิ่งเด้งแรงครับ อย่างผม mana เด้งที 500 เลยนะครับ ดู mana กับ เลือดนะครับ ผมช่องในแถบหลอดแดงหลอดน้ำเงินเนาะ ก็นะครับ หลังจากที่ผมใช้ของนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ผลลัพธ์ประมาณนี้ครับ ไม่ถึกนะครับ แต่ก็ไม่บางเกินไปเนาะ แล้วก็พอหมดผลนะครับ เพลงสุขทุกข์ก็จะหายไปนะครับ เพลงนี้นะครับ พิเศษตรงที่ว่า item delay ลด 0.5 วิ แล้วก็ ฟื้นฟูได้ item บวก 10% นะครับผม แล้วก็สำหรับนักดนตรีเองถ้ากดเพลงนี้นะครับเฉพาะคนใช้คนกดนะ ก็ผลฟื้นฟูอัตโนมัติบวก 100% นะครับ แต่ในทีมปาร์ตี้บวกประมาณ 25% นะครับผมก็ลองสังเกตดูก็ได้นะครับ อาจจะเปอร์เซ็นต์ไม่เป๊ะนะครับ แต่สังเกตมาก็จะประมาณนี้ครับ คนอื่นได้น้อยกว่าเรา ไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีเหมือนกันของเหมือนกันก็ตามนะครับผม เพลงอื่นๆศึกษาเอาเองนะครับ ผมจะไม่บอกแบบละเอียดนะครับ เพราะว่าช่องอื่นทำมาเยอะแล้วเนาะ ที่สำคัญที่สุดของนักดนตรีก็คือ status นะครับจำไว้รองลงมาก็คือ item ครับ item สวมใส่ อาวุธชุดเสริมแหวนต่างๆ นานารวมไปถึงดาวและอื่นๆคริสตาต่างๆสำคัญหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสาย tank สาย damage มีผลทุกอย่างครับ โดยเฉพาะ damage จะเห็นได้ชัดมากนะครับในเรื่อง damage เนาะ สาย ATK สายกายภาพเนี่ยเห็นชัดมากนะครับ ของชิ้นเดียวเปลี่ยน damage เพิ่มลดอย่างมากนะครับ ผมก็ลองปรับใช้ดูดีนะครับ หากเล่นนักดนตรีสาย damage นะครับ แต่ข้อเสียของนักดนตรีสาย damage ก็มีอยู่เหมือนกันครับ ถ้าเป็นสนับพิเศษเนาะข้อเสียของน้องก็คือ ไม่มีหลบหลีกครับ ต่อให้อัพ AGI เยอะแค่ไหนนะครับ มันก็ไม่คุ้ม เพราะว่า 1 เลย สายสนับพิเศษ strength เป็นตัดหลัก cri ตัดรองนะครับผม ถ้าลง AGI ตาม เลือดจะไม่ค่อยมีลงครับ แต้มตัดจะไม่พอ หรือต่อให้เฉลี่ยกันเลือดจะมีไม่มากพอที่จะยืนนะครับ แทนการหลบหลีก หรือหลบหลีกมากไป เลือดก็ไม่มียืนนะครับ ก็ลอง balance status กันดีๆนะครับผม แล้วก็สนับปกติ AGI สูงลิ่ว strength ตาม cri ตาม VIT ที่เหลือนะครับ ก็ ไม่ balance อยู่ดี ตอนที่ผมลองเล่นนะ damage ก็จะ drop กว่าสนับพิเศษด้วย แต่ข้อดีคือหลบหลีกเยอะกว่าครับ ก็อาจจะสบายเราหน่อยไม่ต้องห่วงเรื่องกดยาเยอะเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ในเรื่องมันก็จะเอี่ยวในเรื่องการใช้ status ด้วยครับ อาวุธต่างๆนะครับนักดนตรีใช้ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นอะไรมีผลต่อ damage ทั้งหมดนะครับผม แต่ มีแต่นะ ทุกอาวุธอย่าลืมอัพ status ให้ตรงค่าอาวุธนะครับ ไม่ใช่ว่าไปอัพ VIT อย่างเดียว แล้วก็อาวุธทุกอย่าง ทุกอย่างเลยแต่ตัดเดียว ก็ไม่คุ้มนะครับ แล้วก็ไม่เห็นผลด้วยนะครับผมงั้นก็ลองไปศึกษาเรื่อง status อาวุธต่างๆนะครับ ตามเว็บตามเพื่อนตามอะไรก็ได้ที่ข้อมูลถูกต้องนะครับ ก็จะได้เล่นกันอย่างถูกต้องถูกวิธี แล้วก็คุ้มค่าต่อการใช้งานนะครับผมเนาะ ที่ผมเลือกเป็นสนับพิเศษเพราะว่า damage แรงดีครับสะใจดี แต่ข้อเสียก็เยอะใช่ย่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะโซโล่ได้หมดเนาะอาจจะต้องมีเทคนิคมี trick ต่างๆ ในการลงบอสหรือว่ารู้จักบอสตัวนั้นมาก่อนในเรื่องการใช้ skill จังหวะการออก skill บอสนะครับอาจจะต้องมีบ้างเนาะในการที่จะเอาตัวรอดได้นะครับผม เรื่องพวกนี้ก็ข้อศึกษากันในการเล่นเกมก็ได้ เราลงบอสเราฟาร์มของเราอะไรทุกวันอยู่แล้วเนาะ อย่างที่3ที่สำคัญไม่แพ้กันในเรื่องของการเป็นนักดนตรีนะครับผมในการเล่นสายนี้อาชีพนี้นะครับ การใช้งานเพลงครับแต่ละเพลงอย่างที่บอกในต้นคลิปว่า ให้ผลต่างกันตามแต่ละ status นะครับแต่ละเพลงเพิ่ม status ต่างๆไม่เหมือนกันนะครับผมจะมีแค่บางเพลงที่ไม่ได้เพิ่ม status แต่เพิ่มผลอื่นๆที่เป็นแบบอาจจะเป็นสนับสนุนหรือว่าผลเสริมแทนนะครับ และทุกเพลงหลังจากเรามี buff ให้เพื่อนทั้งทีมเนาะรวมถึงเราเองด้วยก็จะมีผลเฉพาะต่อผู้ใช้นะครับอันนี้ก็ลองสังเกตดูนะอ้าวอันนี้หาเรื่องโดนหนึ่งดอก นะครับลองศึกษาดูลองอ่านดูก็ได้คร่าวๆอ่านให้เกิน8บรรทัดนะครับก็จะดีต่อตัวเราด้วยนะครับหรือถ้าอยากคล่องๆช่ำๆเล่นบ่อยๆกดใช้ skill บ่อยๆสังเกตแล้วก็ลองทดลองบ่อยๆดูนะครับกว่าผมจะช่ำชองกว่าจะอะไรก็ไม่ใช่ว่าวัน2วันเนาะ ค่อนปีหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าเล่นนักดนตรีมาหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับอาจจะตั้งแต่เกมเปิดแรกๆกันเลยก็เป็นได้ถ้าใครรู้จักผมก็นั่นแหละ เรายุคเดียวกันนะครับ <laughs> ก็ หลักๆก็จะมีอย่างนี้เลย3เรื่องที่สำคัญต่อนักดนตรีแล้วก็เป็นหัวใจหลักเลยนะครับ status ของใช้แล้วก็ skill ครับ skill เนี่ยพยายามจำให้ขึ้นหัวขึ้นใจนะครับ ว่าเพลงนี้อ๋อทำงานอย่างนี้เพลงนี้ใช่อย่างนี้ บางกรณีบางคนเขาไปกดโม่ในปาร์ตี้ต่างๆนะครับก็ไม่ค่อยมีใครโอเคหรอกครับยิ่งเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็เกือบทุกคนต้องบอกงี้ ก็เคยลองเล่นนักดนตรีมาก่อนหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วด้วยว่านักดนตรีเล่นประมาณนี้ skill เป็นแบบนี้ทำงานอย่างนี้นะครับแล้วไปกดมั่วใส่เขาแล้วเขาพูดอะไรไม่ดีมาก็ <laughs> เสียหน้าได้นะครับก็พยายามศึกษาให้ดีก่อนนะครับจะได้มีประโยชน์ต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับจะได้ช่วยกันฟาร์มของได้สบายแล้วก็ง่ายขึ้นเนาะ เวลากดก็อย่ากดมั่วนะครับในแต่ละเพลงเพราะว่าการกดมั่วแต่ละเพลงผลก็เหมือนกับ เราน้ำผลไม้รวมอ่ะเราก็ไม่รู้อะไรเป็นอะไรแล้วก็ใส่ไปก็อาจจะดีบ้างหรือไม่ดีบ้างนะครับก็แล้วแต่ดวงเนาะแต่อย่างนึง skill เพลงเหมือนกันกดมั่วก็ใช่ว่าจะดีทั้งหมดนะครับหรือใช่ว่าจะแย่ทั้งหมดนะครับก็แล้วแต่เพลงที่เราเลือกด้วยเนาะ นักดนตรี buff สูงสุดได้แค่4เพลงนะครับเพลงที่5เพลงใหม่ buff เข้าไปเพลงที่วิน้อยที่สุดที่ทำงานน้อยที่สุดจะหายไปนะครับ เว้นแต่ว่าเรากด4เพลงเนี้ย วนกันซ้ำกันสลับไปมาอันนี้จะไม่หายนะครับผม อีกกรณีที่จะหายก็คือ กดใช้เพลงมังกรครวญนะครับสังเกตดูนะวิบนหัวกดปุ๊บ หายปั๊บนะครับ คิดง่ายๆเพลงมังกรครวญนำ damage เพลงทั้งหมดมาทำเป็น damage ของ skill นี้นะครับโดยหักไปทีละเพลงละเพลงทีละเพลง มี4เหลือ3เหลือ2เหลือ1เหลือ0และ damage เราจะ drop ลงตามเพลงที่ลดลงด้วยนะครับอันนี้ก็ระวังดีๆนะ และทุกเพลงที่โดนหักจากมังกรควรถือว่าสิ้นสุดการแสดงผลผลต่างๆที่แสดงอยู่ก็หายไปนะครับก็ลงบอสแล้วสังเกตดีๆด้วยนะครับเผื่อเรากดเพลินแล้วเราไม่รู้ว่า buff ไหนทำงานแล้วอาจจะทำให้ตุยเย่ได้นะครับผมสังเกตดีๆนะครับ แล้วก็ประเด็นหลักๆที่ทุกคนจะพูดกันเป็นเสียงเดียวกันก็คือทำไมผมหมกของถูกไหม ไม่ได้หมกแต่ก็ไม่ได้บอก งงไหมครับ ไม่ต้องงงคืออย่างนี้เจตนาของผมตั้งแต่แรกคืออยากให้ทุกคนรู้ว่าน้องตีเล่นอย่างนี้ได้นะเล่นโหดได้นะ เล่นเก่งได้นะไม่ใช่ว่าเป็นอาชีพที่ไก่กาอาราเล่เหมือนที่ คนยุคดึกดำบรรพ์เขาเคยพูดไว้นะครับผมตอนนั้นผมก็เครียดไงก็รู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ชอบสายนี้นะทำไมทุกคนดูถูกจังเลยก็เลยเล่นแสดงให้เขาดูว่าอาชีพนี้ฉันมีดีนะเล่นดีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะก็ไม่ได้อวยหรอกครับแต่อยากให้รู้ว่าทุกอาชีพมีข้อดีเหมือนกันอย่ามาบูลลี่กันเลยนะครับ ก็อย่างที่คนเห็นอย่างที่ทุกคนรู้จักผมนะครับก็จะรู้ว่าอ่ะ ลึกลับใช่ไหมหมกของ damage แรงแล้วหมกไม่ได้หมกแต่เจตนาคืออยากให้รู้ว่าอ่ะฉันเล่นเก่งอย่างนี้เพราะว่าอาชีพนี้ก็เล่นได้นะ แล้วก็ เหตุผลอีกเหตุผลก็คืออยากให้มีความหลากหลายในอาชีพครับอย่างนักดนตรี damage ล้วนทั้งตลอดเซิร์ฟเลยก็ไม่ใช่ไหมอ่ะ แล้วใครจะไปแท้งดนตรีแท้งก็ไม่มีหายากอย่างนี้สิ ก็ไม่ใช่ครับ หรือแท้งล้วนไม่มี damage เลยมันก็จะคิดทุกคนก็จะคิดว่าอ้าวนักดนตรีเล่น damage ได้ด้วยเหรอเวลาเขาเจอแล้วก็จะแบบเอ๊ะ มีความหลายเอ๊ะมาก ก็เลยอยากให้ทุกคนเล่นกันหลายๆแบบ อยากให้ทุกคนมีความหลากหลายในการเล่นอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็ตามนะครับมันก็ปรับได้หมดแหละถ้าไม่ได้ fix อะไรไว้เนาะ อย่างพจน์ก็ยังเล่นได้ตั้งหลายแบบเลยถูกไหม พระก็เล่นได้ตั้งหลายแบบ จอมดาบก็เล่นได้หลายแบบทำไมนักดนตรีจะเล่นหลายแบบไม่ได้ถูกไหมครับ ต่อให้เป็น support เหมือนกันนักดนตรีก็เล่น damage ได้แต่แค่ว่า damage จะไม่สุดเหมือนอาชีพที่มี buff damage จ๋าๆเลยอย่างจอมดาบนักฆ่าขมังเวทอย่างนี้นะครับแต่ก็มี damage พอตัวที่จะ สู้เองได้อะไรเองได้เนาะก็พอสังเขปนะครับไม่อวยนะครับผมเนาะ เราจะไม่อวยอาชีพไหนทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า ทำเป็นความรู้นะครับไม่ได้ทำเพื่อความเท่ ที่ผมหมกของก็ เจตนาอย่างนี้เลย แต่ทุกคนก็จะมองผมว่างกของหมกของ status ด้วย <laughs> ก็ จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกแต่มันนั่งขำไงแบบ <laughs> โอ้ย ก็แค่อยากให้ทุกคนแบบสนุกในการเล่นเกมไม่ใช่มานั่งจดการบ้านเพื่อนอย่างเงี้ย คนทำได้กับคนรอลอกมันความรู้สึกต่างกันนะ ลองเปิดอะไรใหม่ๆดูที่มันเป็นไปได้นะครับ อย่างผมก็แรกๆก็ไม่คิดว่ามันเล่นได้หรอกพอมันเล่นได้ก็เล่นยาวเลยนั่นแหละเหมือนกัน ลองปรับดูนะครับสงสัยอะไรถามได้ ไม่ใช่เชิงพาณิชย์หรือเอาไปทำเมลปั้นขายต่อแบบคนอื่นๆที่เคยถามมาก็อันนั้นได้หมดนะครับผม ก็ลองดู แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยอัพคลิปแล้วครับในเรื่องข้อมูลต่างๆนะครับผมให้ลืมเลยเมื่อแต่พูด เดี๋ยวจะไปลงบอสให้ดูว่า เพลงเวลาเล่นรวมกันน่ะ ผลมันโหดมากนะ นี่เลยกระสอบทรายของเรา เตรียมละน้องกระสอบทรายแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้เซต damage ล้วนนะครับ เดี๋ยวยืนไม่ได้เพราะว่าข้อเสียเยอะมาก อันนี้เอาไว้กึ่งแท้งกึ่ง damage นะครับผมลบเพลงก่อนเดี๋ยวงง ผมจะเปิดด้วยเพลงนักรบ เพราะเพิ่มโอกาสรอดเราเพราะว่าบอสจะได้ตีวืดมากขึ้น ตามด้วยเพลงคิดถึง มี barrier เลือดเขียวที่ไม่เหมือนขมังไม่เหมือนผู้พิเศษนะครับ อันนี้จะลด damage 1ครั้งครึ่งหนึ่งลดลงแล้วจะหายไปถ้ามันโดนเนาะ อ่ะ สุขทุกข์ทำให้ไม่ต้องกดยาเลือด mana เด้งรัวตามด้วยอันนี้ เราร้อนเพิ่ม damage ปัญญาปุ๊บมังกรตามวนใหม่ ปื๊ดปื๊ดปุ๊บวนผิดต้องนักรบก่อน คิดถึงสุขเหล้า ปัน มังเอาใหม่ปะไม่ตายวนเรื่อยๆไม่ต้องกดยาเลยเห็นไหมสบาย เนี่ยถ้าเลือกเพลงถูกต้องก็ไม่ต้องกดยาสบายมากครับเห็นไหม ชิวต่อให้ไม่ต้องเลือดเยอะมากก็ชิวยาผมพกไว้ไม่ได้กดเลยเห็นไหมดูดีนะผมไม่กดยา ขี้เกียจกด ง่ายๆเลยขี้เกียจกด เอาใหม่ ลบ buff ลบให้ดูนะจริงๆไม่ต้องลบก็ได้ นักรบ คิดถึง สุข เหล้าพอกดปันนักรบหายเพราะมันเพลงที่5แล้วเห็นไหมหายปุ๊บอ่ะวนใหม่ วนแต่แรกวนใหม่ปุ๊บน่าจะต้อง3จบมั้งเนี่ยนะโม3จบ ปั๊บ รอบที่2อีกรอบปุ๊บ เห็นไหมชิลไหม เหมือนจะชิลถ้าผม set damage ลงโดนก็ไม่ชิลนะครับ <laughs> โดนแรงเหมือนกันเนาะถ้า set damage ล้วน อันนี้เป็นกึ่งครับก็เลยโอเคหน่อย แล้วก็นี่ ad-lib เพลงที่เข้ามาเกือบใหม่ล่าสุด ลบทุกเพลงที่ทำงานของเราเองแล้วก็ เปลี่ยนเป็นฟื้นฟูฮิวนะครับอันนี้ข้อดีคือชุบเพื่อนในปาร์ตี้ในระยะได้ด้วยเนาะทั้งตี้พร้อมกันนะครับแต่ตัวเองก็จะเสี่ยงแทนเพราะว่า buff ทั้งหมดหายไป ไม่สบายไหมลงบอสบอสหนึ่งก็ลงได้แต่ดนตรีจะไปแพ้ทางเวทซะส่วนใหญ่ครับก็ระวังดีๆอัพเลือดให้มันพอแค่นั้นแหละ นี่เห็นไหมวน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 ยืนใกล้ก็วน ต่อปุ๊บกดใหม่ วนเรื่อยๆครับ ยามานาเลือดไม่ต้องกดเลยผมไม่ต้องมานั่งกังวลเลยขอแค่เรารอดก็พอเนี่ย buff ไม่ต้องห่วง เลี้ยง buff เรื่อยๆอ่ะ buff ไหนก็ได้ช่างมันละ อ่ะกด ตูนี่ เกือบเห็นไหม บอสเวทแรงนะครับเกือบตุยเย่แต่ไม่เป็นไรเราฮิวได้จุ๊บเห็นไหม เลือดเด้งละ ก็ประมาณนี้ครับในการเล่นนักดนตรีให้สนุกแล้วก็สบายแล้วก็ ดีนะครับ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องของอาชีพแล้วก็ของใช้แล้วก็เรื่องต่างๆทั่วไปเนาะ นี่ก็ติดตามมันคลิปหน้าครับ คลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วผมขี้เกียจตัดครับ อัดสดลงสดนะครับผม เจอกันคลิปหน้าในเรื่องของรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเกริ่นนะครับผม สวัสดีครับ